พี่น้องแฟนมวยครับเดินทางมาถึงตรงนี้เป็นคู่ชิงหมื่นสามพันนะครับ แดงนี่ก็มาเข้าเวรแทนชัยมงคลที่เด็ดกองสืบนะครับ นี่คือน้องโบ๊ท ดาบเพชรกองสืบนะครับนี่ฉายาคาสโนวาพระเอกมวยไทยนะครับ กลับมาภาคนี้ต้องติดตามผลงานนะครับลูกชายของพี่ดาบเพชร กองสืบ นี่จากฝั่งอำเภอเมืองศรีสะเกษครับส่วนมุนเมืองอ้าวคุณจอยเหนือสิงห์เหนือสิงห์
เหนือสิงห์แพทย์โบตาลสุม ลูกหลานจากทางฝั่งอำเภอตาลสุมอุบลราชธานีละวันนี้ โดยมี เสียมิตรไก่สดนะคะแพทย์โบตาลสุมนะ นี่นำทีมมา หกพันห้า ไปกับหมื่นสาม โซนตาลสุมนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะวันที่สิบหกนะแฟนๆบัตรมวยตาลสุม อุบลราชธานีบ้านคำน้ำแท่งบ้านคำน้ำแท่งนะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณสุรัตน์ซาวนะครับมาเสียง ยิ่งดึกยิ่งชัดเจนครับแต่ว่า ควันมาต้องปล่อยแล้วอายเด้อ หายใจไม่ออก
อืม
วันนี้ก็จะลืมนะครับคุยนอกสังเวียนทางเฟซบุ๊กและเหยี่ยวดำมวยสยามนะครับนี่ชี้ตัวได้เปรียบ มวยตู้มวยทีวีครับแล้วก็ข่าวสาร วงการมวยครับนี่กดไลค์กดแชร์ครับ
ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นบุญหลงกับตะวันรุ่งนะครับแจ้งยอดกันมา หลังจากนั้น เสือทองคำกับเพชรน้ำหนึ่ง
เสือทองคำมา สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
อ๋อ ไปกับมือหนึ่งฝั่งละห้าพัน ตอนนี้ลงตัวกันแล้วนะเสือทองคำดินแดงยิมกับเพชร บอ
นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ มาดูคู่ เอกใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับแดงศรีสะเกษน้ำเงินที่อุบลนะครับ สูงยาวสูงยาวทั้งคู่ครับ ก็หยุดไปนานครับ น้องโบ๊ทครับ หยุดไปนานครับ มาดูว่ากลับมาภาคนี้ครับ เคยโลดแล่นเป็นมวยแม่เหล็ก ภูทรนี่ หลายปีครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็เงียบนี่ครับ นี่มาดูว่าทางน้ำเงินนี่กำลังสดขึ้นมาครับ ช่วงหลังๆนี้ก็ เป็นมวยเงินเดือนของแพทโบไปแล้วครับคือแกทำเงินให้กับแพทโบทุกๆเดือนนะครับนี่รายการที่นี่ครับไอ้เจ้าเหนือสิงห์หลายนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวแจ้ง อ่าป๋าครับป๋าอินทรีย์สารที่ประชาสัมพันธ์นะครับ แดงนี่น้องโบ๊ทนี่ครับ ยกแรกครับ มวยใหญ่ครับ ไปกลับที่หมื่นสามพันนะครับ ทางละเจ็ดพันสอง อาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับบนเวที
หมื่นสามพันนะคะคนนี้
คนที่ยืนถ่ายถ่ายภาพนี่เป็นตำรวจนะครับ เราก็เลยอนุญาตให้ยืนข้างบนนะครับเพราะว่าเป็นตำรวจ ถ้าไม่ใช่ตำรวจต้องให้มาถ่ายข้างล่าง
ดาบเปลี่ยนหมวก เออแกต้องการไลฟ์สดดู ให้ได้ชัดๆนะ ถ้ามีนักมวยท่านชกนี่ท่านก็จะต้อง
ครับ
ไลฟ์สดเกาะติดขอบอย่างนี้แหละ
ครับอ้าว วันนี้ต้องขอบคุณ ทีมงานเสียตู่ตอมอสีครับ ต้นเสาคุ้มทองเอาไม่เป็นไรครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับยกสอง
ตามต่อยกสองนะคะ
มันแล้วครับ มันแล้วเหนือสิงห์ล็อกล็อกน้องโบ๊ท ตัวนี้เป็นมวยใหญ่นะครับคู่ต่อไปคุณจอยให้มารอที่ ปลำด้านบนนะครับ
พลหลงตะวันลุ่ง
กอไก่จอจานสามสองตัวแล้วก็เก้าแล้วก็สามนะครับสุรินทร์อ่า ช่วยขยับไปด้วยเดี๋ยวประกาศดีๆกอไก่จอจานสามสามเก้าสามสุรินทร์นะครับช่วยขยับให้ด้วยนะครับเป็นรถเก๋งใช่ไหม แดงน้องโบ๊ทครับน้ำเงินนี่เหนือสิงห์ครับ คาสโนวาพระเอกมวยไทยครับน้องโบ๊ท มานี้มาเจอเหนือสิงห์ครับ มาสดกำลังสดกำลังห้าวครับ ยกที่สองนะครับ
จอยางโบ๊ทจอยางลูกจอยาง
ยัง
ศอก
ในเกมตั้งรับครับน้องโบ๊ท
ศอกโบ๊ทศอกลูกศอก
ยกที่สองนะครับ โอ้ยเอาแล้วครับเป้าใหญ่ครับ ตามด้วยแข้งครับ มันถนัดถนีดีเหลือเกินครับหมัดเมื่อสักครู่นี่ครับ
แม่นแม่นลูกแม่นแม่นวนแม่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 นต่อยศอกแม่นแม่น
เหนือสิงห์นี่เป็นประเภทลงทุนอยู่แล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับ แย่ลังแตนหรือเปล่าครับน้องโบ๊ทครับ โอ้แม่แกยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับ เหนือสิงห์ครับ หมดยกที่สองครับ มาดู บนเวทียกที่สามนะครับ แดงนี่น้องโบ๊ทครับ ประเภทเก๋า ชั่วโมงเพดานบินนี่สูงครับน้องโบ๊ท น้ำเงินนี่ยอด ยอดนักชกรุ่นใหม่ครับนี่ไฟแรงครับเหนือสิงห์ครับ ต้องไล่ให้จนครับเหนือสิงห์ครับ ต้องไล่ให้จนครับเจอน้องโบ๊ทนี่ประเภท ไอ คิว ครับศรีธนนชัยเรียกพี่เลย ต้องดูให้จริงต้องดูต้องดูให้จริงครับเหนือสิงห์ครับเจอน้องโบ๊ทวันนี้ครับ พยายามเดินไล่เลยครับเหนือสิงห์เอาดูครับแกไม่เป็นเป้านิ่งครับน้องโบ๊ท
เจาะโบ๊ทเจาะเจาะ
มาลงล่างเอาล็อกแล้วครับโอ้ยล็อกไม่ติดโดนซ้ายอีกครับ
เทียบเทียบ
เดินเหนือสิงห์
เทียบโบ๊ท ดักศอกโบ๊ท
ประเภทแกชกแปดยกสบายสบายครับเหนือสิงห์รายนี้ครับ
นั่นแหละโบ๊ทนั่นแหละลูกดักดีๆลูกดักดีๆ
วันนี้มาเจอ น้องโบ๊ทครับ
เตะเจาะโบ๊ทเจาะ
อ๋อมาดูว่า ไล่จนไหม เหนือสิงห์
ตัดโบ๊ทตัดตัดหักหักโบ๊ทหัก
วันนี้ต้องขอบคุณท่าน
ขาไว้ขาไว้ขาไว้
พันตำรวจโทเสน่ห์ใจเที่ยงนี่ครับยังอยู่ยังอยู่
โบ๊ทโบ๊ท
ยกที่สามเลยครับ มาแล้ว มาแล้วครับเสียงเชียร์ มาหรือยัง มาหรือยังเหนือสิงห์ โอ้ถ้าไม่มาโดนเสียบครับ เสียงเชียร์ไม่มาอ้าวมาแล้วครับ เหนือสิงห์มาแล้วครับ โอ้ไม่ยอมไม่ยอมครับน้องโบ๊ท โอ้
โบโซโลโบเตะทีโบเตะที
เอา ฮือฮาแล้วครับ
เตะทีเตะที
ฮือฮาแล้วครับ
ศอกโบศอกดักดี
เหนือสิงห์น้ำเงินอ้าวแดงทีม น้องโบ๊ท ตีกันเฉียงออกด้านข้างเอาทีซ้ายครับ
ศอกโบศอกศอก
โอ้โห
นั่นแหละศอกศอกนั่นแหละโบศอกนั่นแหละโบ
มันแล้วครับ
นั่นแหละกอดไว้กอดไว้
หมื่นสามครับ
เดลูกเดนั่นแหละศอกเยอะๆแตกแล้วเว้ยแตกแล้ว ศอก ศอกไปยับไปดิยับบอลออกเออ
ดูครับ
ขาไว้ขาไว้เด
เกาะแล้วครับ
เดบอลเดนั่นแหละศอกไปลูกศอกไปแตกแล้ว
เริ่มเกาะแล้วครับ เหนือสิงห์
เทียบเทียบ
นี่ นี่ครับ
เทียบ
ประเภทสมองครับทีบครับ
ศอก
ไม่สนครับเหนือสิงห์ไม่สนครับ
บอลหายใจลึกหายใจลึก
โอ้ถ้าแบบนี้ก็เสียวสิ น่าจะเป็นรถกระบะเนาะ คือพอถ่ายหมดขั้นนะปากกา
เทียบ
ยกที่สี่ครับ คู่นี้นี่มาดูว่า สมองมวยกับ ลูกบูครับ สมองมวยนี่แดงครับประเภทพันอึดพันบูนี่น้ำเงินนะครับ เนี่ยแกปักที่หลัง ขอบกางเกงบอกว่าสู้ยิบตาครับนี่คือที่มาของไอ้เจ้าเหนือสิงห์เลยครับชกแล้วมีเสน่ห์ ชกแล้วมีเสน่ห์ครับอ้าวนี่น้องโบ๊ทแข้งขวาครับ
ทีบอลทีเตะตัดขาทีศอก
โอ้มีสอสิงห์ประภาด้วยนะฝั่งน้ำเงินเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหดูครับดูครับขวางขวาง โอ้โหมันจริงๆครับอ่าวันนี้ต้องยอมรับเลยมวยนี่
เตะดิว่าเตะขาดิ
นะอ้าวโอ้ยศอกศอกศอก เอ๊ะเอ๊ะ
นั่นแหละบอสนั่นแหละศอกอย่างนั้นแหละลูก
โอ้เทเลอร์ทาร่าเข้ามาครับโอ้แตกด้วยครับ หางคิ้วด้านซ้ายนะครับโอ้เปลือกตาด้านซ้ายนี่ครับ
วนออกวนออกทีวนออกทีวนออกยับยับวนออก ยับยับวนออกยับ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 
อ่าโชว์เดียวครับ
ยับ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 ศอก
โอ้ โอ้ยระวัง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 เชือกเชือกเชือก
โซ่บอสโซ่ทีวนออกดักศอก เอ๊บ
อ้าวหยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุดเสียบด้วยซ้ายครับน้องโบ๊ท
เน้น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 
แต่ว่าเหนือสิงห์นี่ประเภทตื้อครับประเภทตื้อครับ ขวางขวางโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับคู่นี้เอาแล้วครับ โอ้โหยังกระดูคู่ มวยไทยเจ็ดสีครับ
โบ๊ทอย่าลืมศอกนะลูกอย่าลืมศอก
โอ้
ตาล่างตาล่างตาล่าง
เลือดเริ่มไหลเลยครับ
เทียบ ตาล่าง
อ้าวเหนือสิงห์เอาน้องโบ๊ท
ศอก
มาดิมาดิ
โบ๊ทศอกดิ
เอาเสียบเอาขวาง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 ยังไม่เสียบยังไม่เสียบ
ดีโบ๊ทดีดีลูกดี
โอ้น้องโบ๊ทแดงนี่ครับเหนือสิงห์นี่น้ำเงินนี่ครับ ดูช้าลงไปเหมือนกันนะ อ้าวนี่ครับ เอาเอาก่อแล้วก่อแล้วก่อแล้วครับ โอ้มวยวันนี้ต้องต้องยอมรับเลยอะ
โบ๊ทเตะลูกเตะตาล่างเตะเตะโบ๊ทเตะ
มา เดิน สิงห์
เตะเตะ โบ๊ทเตะดิ
เอา
ศอกโบ๊ทหลักศอก เตะ
ดูครับแกออกข้างครับขวางครับ
ดีโบ๊ทดีก่อนไว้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 
เหนือสิงห์เหนือสิงห์ ล็อกเลย
ดีโบ๊ทดีสู้ลูกสู้นิดเดียว ยกเดียวลูกโบ๊ทเตะตาดิเตะตาดิทีบ
ดูครับ
เตะ
แกออกข้างครับน้องโบ๊ทครับ
ดี
แอบซ้าย
อย่าไปอย่าไปอย่างนั้นเลยลูกอย่าบอลออกศอกเออเยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่น้องแฟนมวยครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยครับ หลัง ตลาดโนนคูณนี่ครับ ยกสุดท้ายครับมาดูว่าน้องโบ๊ทนี่จากอำเภอเมืองศรีสะเกษน้ำเงินนี่จากอำเภอ
ตาลสุมอุบลราชธานี
อุบลอุบลอุบลอ้าวมายกสุดท้ายหมื่นสามนี่ครับ มาดูว่าหมื่นสามครับอาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับบนเวที โอ้มันครับคู่นี้ครับ
ทีเตะดักเตะทีบอลออกยับยับบอลออก
แดงน้องโบ๊ทน้ำเงินนี่เหนือสิงห์ครับ โอ้โหมวยวันนี้มี หลายรสชาติเหลือเกินครับ
บอลบอลนิ่งไว้ไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้า บอลไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้า นิ่งไว้เลยนิ่งไว้เลยนิ่งไว้เลยไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้า ฝีมือฝีมือบอลฝีมือไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้าบอลไม่ต้องเข้า คุมไว้บอลคุมไว้บอลคุมไว้
เอา
บอลไม่ต้องเข้าลูกฝีมือฝีมือ
โอ้โห วันนี้ต้องยอมรับเลยครับ แดงน้องโบ๊ทเหนือสิงห์น้ำเงินเลยครับ
เอ
จบ จบเลยครับ
อ เยี่ยมบอสเยี่ยมเยี่ยมบอสเยี่ยม
มาลุ้นคะแนนใบแรกครับอาจารย์ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยม ใบที่สองครับดาบตำรวจทิติพลกัญญาสาย ทีเด็ดสายธนูไปไหนไปไหนไปไหน
ไปที่ เหนือสิงห์นะคะ และโบตาลสุม
อ่ะ ก็เป็นกำลังใจครับ นี่ครับ
โอ้ยมันก็เห็นยังบ่ได้ได้อาจารย์
คู่มวย น้องโบ๊ทกับเหนือสิงห์